สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ พวกเรานะครับมาพบกับ channel นะครับหมอฟันวันธรรมดาชาวนาวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับก็ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยว่า โคกหนองนากับปัญหาที่หลายๆคนเจอนะครับมีอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้จะมาเสนอหนึ่งปัญหาแรกที่ ประสบกันบ่อยๆนะครับนั่นก็คือเรื่อง ระบบน้ำนะครับไปดูกันครับ ครับผมก็อย่างที่เกริ่นบอกไปนะครับว่า คนที่ขุดโคกหนองนาเสร็จแล้วเนี่ยทำไมถึงเหนื่อยนะครับเนาะทำไมถึงเหนื่อยทำไมถึงลำบากกว่าปกตินะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของระบบน้ำนะครับระบบจัดการน้ำในโคกหนองนานะครับเนาะ ก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยเมื่อเรามีคลองเราก็คิดว่า เฮ้ยมีคลองแล้ว ยังไงน้ำก็มีแน่นอนนะครับใช่ถูกต้องครับมีคลองมีสระนะครับอ่านี่สระนะครับ มีสระนะครับ มีสระมีคลองไส้ไก่นะครับ เนาะ ยังไงก็ต้องมีน้ำแน่นอนถูกต้องนะครับแต่ถ้าว่าการเอาน้ำขึ้นมาใช้เนี่ย คุณต้องใช้อะไรนะครับคุณต้องใช้อะไรนะครับเนาะ นะครับอย่างของผมนะครับปัญหาที่เจอแรกๆเลยก็คือ คุณต้อง ยิ่งถ้าเราปลูกกล้วยนะครับ ตีไปเลยอ่ะเนี่ยผมปลูกขอบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ปลูกขอบริมขอบทั้งหมดเลยนะครับ เนาะนู่นนะครับฝั่งนู้นด้วยนะครับ ร้อยกว่าต้นคุณต้องตักน้ำ หนึ่งร้อยครั้ง คุณต้องตักน้ำหนึ่งร้อยครั้งใช่ไหมนะครับเนาะ คุณต้องตักน้ำมารดหนึ่งร้อยครั้ง หนึ่งร้อยครุอ่ะตีง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ได้เดินระบบน้ำนะครับเนาะ นี่คือปัญหาแรกนะครับ ต่อมานะครับ วางยังไงนะครับวางระบบยังไงนะครับเมื่อคิดว่าเฮ้ยเราต้องมีปั๊มน้ำปั๊มยังไง ต่อสายยางรถหรือเปล่า นะครับก็หลายคนก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยซื้อปั๊มมาหนึ่งตัวนะครับติดตั้งเข้าไปเสร็จแล้ว ก็ต่อสายยางเดินรถเอาครับเสียเวลาไหมครับ เสียเวลามากกว่าเดิมอีกนะครับเนาะก็วิธีการจัดการนะครับสำหรับผมนะครับอ่านะครับหรือหลายๆท่าน อยากแลกเปลี่ยนนะครับก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับคอมเมนต์กันได้เนาะนะครับ สำหรับของสวนของผมเองนะครับเนาะที่สวนของผมเองก็คือใช้วิธีการเดินปั๊มแล้วก็เดินท่อนะครับพยายามเดินท่อ เดือนแรกเนี่ยผมก็จะเดินแค่ช่วงหนึ่งนะครับคือเรามีตังขนาดไหนเราก็ทำค่อยๆทำไปนะครับเนาะเดือนแรกอ่ะเดินไปสิบเมตรยี่สิบเมตรนะครับเดือนต่อมาค่อยต่ออีกไปอีกสามสิบเมตรก็ว่ากันไปนะครับเนาะอย่างของผมนะครับ เดือนแรกผมก็ได้ปั๊มกับสปริงเกอร์นะครับปั๊มกับสปริงเกอร์ สามสี่ ตัวนะครับ เดือนต่อไปผมก็ต่อท่อใช่ไหมท่อสีฟ้าฝั่งโน้นนะครับเดินข้ามไปนู่นนะครับ ก็ต่ออีกนะครับเนาะ อ่าเนี่ยเราก็ขยายค่อยๆขยายไปนะครับทีนี้ วิธีการเลือกระบบน้ำสำหรับสวนตัวเองนะครับอยู่ที่ว่าท่านต้องการกระจายน้ำแบบไหนเนาะนะครับ อย่างเช่นสปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์แบบละอองฝอยหรือ แบบ เอ่อสปริงเกอร์ใหญ่นะครับขึ้นอยู่กับพืชผักที่ท่านปลูกนะครับเนาะ อ่าอย่างของผมอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นสปริงเกอร์แบบธรรมดาทั่วไปนะครับอันละห้าบาทสิบบาทนะครับนี่นะครับ ปริมาณน้ำค่อนข้างมากนะครับแป๊บเดียวแฉะเห็นไหมนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ผมเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเนาะแล้วก็ พืชผักที่โตแล้วนะครับไม่ต้องห่วงว่า ใบมันจะหักไม่ต้องห่วงว่าดินมันจะชะล้างไปไหนเพราะว่าเรามีมีฟางนะคลุมดินเอาไว้นะครับนี่คือการจัดการน้ำนะครับเดี๋ยวไปดูสปริงเกอร์อีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ครับผมสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็น สปริงเกอร์แบบละอองฝอยนะครับจะเห็นว่ามันออกเป็นละอองฝอยนะครับกระเด็นออกมานะครับตัวนี้เหมาะสำหรับการให้พืชผักนะครับพืชผัก พืชผักชนิดขนาดเล็กเนาะนะครับคือไม่ได้ต้องการที่เม็ดใหญ่มากนะครับแต่ให้ในระยะเวลาที่ พอประมาณแล้วก็พอชื้นนะครับเนาะไม่ถึงขั้นเปียกแฉะนะครับอันนี้ผมก็จะมีแครอทแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอะ butterhead นะครับเนาะ green butterhead นะครับก็เรียงรายกันอยู่ก็เลยต้องใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็แปลงตรงนี้ก็จะเป็น red oak นะครับเราก็เลยต้องใช้แบบละอองฝอยนะครับเนาะ นี่นะครับท่อเมนนะครับท่อเมนผมใช้เมนสองนิ้วนะครับนี่นะครับ เมนสองนิ้ว นะครับเมนสองนิ้วไม่ได้ทากาวนะครับผมไม่ได้ทากาวนะ ไม่ได้ทากาวเพราะอะไรเพราะว่าผม นี่ผมใช้น็อตยิงเลยนะครับแล้วก็ต้องการให้มันชื้น ด้วยนะครับผมไม่ได้สนใจว่าจะรั่วไม่รั่วนะผมต้องการให้มันชื้นทุกที่ที่ที่ท่อเดินไปถึงนะครับเราก็ นี่นะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับของการจัดการน้ำในโคกหนองนาและก็ปัญหา หนึ่งอย่างที่เราเจอก็คือระบบน้ำนะครับหากท่านจัดการไม่เป็น ในโคกหนองนาท่านเหนื่อยแน่นอนครับ ก็ ฝากติชมได้นะครับมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับหมอฟันวันธรรมดาชาวนาวันหยุดสวัสดีครับ